ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติตอนที่ 24 ตอนกลางคืนเมืองแซดณโรงแรมหรูกวนหาวในห้องอาหารชั้นสองมองลี่เย่ที่ใบหน้าเปื้อนยิ้มแต่กลับซ่อนความคิดเอาไว้แล้ว ทั้งกัวก็เกิดกลุ้มใจเขาแอบใช้ข้อศอกกระทุ้งฉีเซนที่อยู่ข้างๆพี่ฉีเราทำแบบนี้ไม่ค่อยดีหรือเปล่าครับคุณชายเขาหยางเจวี่ให้ถังกัวจับตามองหยางอันอวีให้ดีตามติดอยู่ด้วยตลอดจะดีมากหวังว่า นอกจากตอนถ่ายทำแล้วน้องชายจะเจออี้เฉินเหยียนเป็นการส่วนตัวน้อยที่สุดแต่สถานการณ์ตอนนี้ ถังกัวยิ่งคิดก็ยิ่งสับสนหลายวันมานี้คุณอี้เอาแต่หลบสื่อตอนเย็นก็มาต่อบทกับคุณชายเงียบๆคืนนี้ ห่อเดิมทีตนอยากจะเฝ้าอยู่หน้าประตูแต่ก็ถูกลี่เย่ดึงออกมากินข้าวชีเซนเห็นถังกัวทำหน้านิ้วคิ้วขมวดรู้ว่า เขากำลังสับสนเรื่องอะไรแต่เขาไม่เหมือนถังกัวที่จะตั้งอกตั้งใจฟังคำสั่งของหยางเจเวียตอนนี้ ในฐานะผู้จัดการของหยางอันอวีเขามีการพิจารณาและไตร่ตรองของตนเองด้วยความเป็นดาราของทั้งหยางอันอวีและอี้เฉินเหยียนการหลีกเลี่ยงการกระทำที่จะทำให้เกิดความสงสัยเป็นเรื่องสำคัญมากแต่ชีเซนคิดว่าในเมื่ออี้เฉินเหยียนเป็นรุ่นพี่ในวงการบันเทิงก็น่าจะสอนอะไรหยางอันอวีได้มากยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองเป็น สามีภรรยากันมานานแล้วจึงไม่จำเป็นต้องไปรบกวนอะไรมากเกินไปปรมกายแบบนั้นชีเซนจึงนิ่งมากไม่เป็นไรหรอกนายกินข้าวไปเถอะครับถังกัวรับคำประทานอย่างเรื่องนี้เขาหมดหนทางจริงๆใช่ว่าเขาจงใจและทิ้งหน้าที่ซ้ำเมื่อไหร่ภายในห้องที่โรงแรมหยางอันอวีกับอี้เฉินเหยียนยังคงรักษาท่าทางคลุมเครืออี้เฉินเหยียนคร่อมทับอยู่ด้านบนประคองแก้มของหยางอันอวีที่อาบน้ำเสร็จแล้ว ทั้งตัวใส่ แค่เสื้อคลุมอาบน้ำสีขาวผมยังไม่แห้งดียังมีกลิ่นหอมอ่อนๆของครีมอาบน้ำหยางอันอวีถ้าตอนนี้ฉันจะทำอะไรนายจะกลัวไอ ผมเสียงทุ้มต่ำดังชัดอยู่ข้างคู่ทำเอาหยางอันอวีทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะเขาเมื่อมองสบตาอี้เฉินเหยียนและพบว่าแววตาคู่นั้นไม่ได้มีท่าทีล้อเล่นแม้แต่น้อยและวินาทีนี้ดูเหมือนดวงตาคู่นั้นจะมีเวทมนต์ทำให้คนถูกดึงดูดและค่อยๆจมลงไปโดยไม่รู้ตัวทว่าจู่ๆหยางอันอวีก็หลับตาลงสงบจิตใจเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งจากความตกตะลึงก็เปลี่ยนเป็นมีสติมากขึ้นผมไม่กลัวอีกอย่างคุณไม่ทำอะไรอยู่แล้วนายแน่ใจเหรออี้เฉินเหยียนถามริมฝีปากขยับชิดใบหูความรู้สึกอุ่นร้อนริมใบหูทำให้หยางอันอวีกระอักกระอ่วนแต่ยัง คงตอบกลับไปอย่างมั่นใจแน่ใจได้ยินแบบนั้นแววตาของอี้เฉินเหยียนก็เปลี่ยนไปมือที่ประคองแก้มของหยางอันอวีเลื่อนออกก่อนที่จะค่อยๆลุกขึ้นยืนมีเรื่องหนึ่งที่เขาเองก็มั่นใจคนตรงหน้าไม่ใช่หยางอันอวีคนเดิมจริงๆอี้เฉินเหยียนเมื่อกี้คุณแสดงได้ดีมากขอบคุณครับหยางอันอวียิ้มบางตอนนี้เขาเข้าใจการกระทำทั้งหมดเมื่อครู่ของอี้เฉินเหยียนแล้ว น่าจะเพราะกำลังช่วยเขาต่อบทช่วยเขาศึกษาและสัมผัสการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจของอาเคนในความเป็นจริงที่อาเคนเก็บกลั้นไม่ยอม ร้องไห้ก็เพราะด้านหนึ่งเศร้าและเจ็บปวดอีกด้านคือเขากำลังหวาดกลัวเป็นความหวาดกลัวและกระวนกระวายอย่างหนึ่ง ที่มาจากส่วนลึกของใจตัวเองเป็นนักฆ่ามือเปื้อนเลือดเคยทำเวรทำกรรมมานับครั้งไม่ถ้วนอาเคนกลัวว่าหยวนจือหมิง ผู้เป็นพี่ชายจะไม่ชอบตัวเองที่เป็นแบบนี้และกลัวว่าผู้คนจะรับเขาไม่ได้อี้เฉินเหยียนชะงักไปเล็กน้อยเมื่อเห็นหยางอันอวินให้แล้วบอกขอบคุณชายหนุ่มตรงหน้าทั้งฉลาดทั้งมองโลกในแง่ดีแต่เขาเดาถูกเพียงแค่ครึ่งเดียวแล้วอีกครึ่งหนึ่งและเป็นการหยั่งเชิงของอี้เฉินเหยียนทั้งกับตัวตน ของหยางอันอวีและกับหัวใจของตนเองหยางอันอวีทำไมนายถึงอยากเข้าวงการนี้ไม่คุยเรื่องการทำงานอย่างการแสดงอี้เฉินเหยียนเปลี่ยนเรื่องคุยทันทีสายตาของชายหนุ่มเปลี่ยนเป็นทั้งคมกริบและแม่นยำเพราะฉันเหรอ ในตอนนั้นหยางอันอวีนึกถึงสองประโยคที่เขียนในไดอารี่ของเจ้าของร่างเดิมขึ้นมาทันทีฉันอยากให้เขามองฉันแม้แค่แวบเดียว ถ้าสามารถยืนอยู่ในระดับเดียวกับเขาถ้าหยางอันอวีเงยหน้าจ้องอี้เฉินเหยียนสบตากันเงียบๆเวลานี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ยืนอยู่ในระดับเดียวกันแต่เขาก็มองเห็นตนแล้ว น่าเสียดายก็แต่หยางอันอวีไม่ใช่เจ้าของร่างเดิมบางครั้งนึกถึงจุดนี้แล้วหยางอันอวีก็รู้สึกปวดใจแทนเจ้าของร่างเดิมแต่ตั้งแต่เริ่มแรกเขาก็อยากจะเข้าใจและรู้จักอี้เฉินเหยียนให้มากขึ้น แต่ต่อมาเขาได้รับการยอมรับและชื่นชอบจากผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆหยางอันอวีรู้สึกว่าตัวเองมีหน้าที่รับผิดชอบเขาไม่อยากให้แฟนคลับที่ชื่นชอบ และรอคอยต้องผิดหวังครึ่งหนึ่งครับหลังจากคิดอยู่นานหยางอันอวีก็ตอบที่แท้เขาก็มีอีกครึ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่อี้เฉินเหยียนที่เย็นชามาตลอดรู้สึกสนใจขึ้นมาพอเห็นว่าหยางอันอวี ไม่ได้มีท่าทีจะพูดอะไรเพิ่มเขาก็ถามออกมาแทนหยางอันอวี นายอยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่งั้นเหรอหยางอันอวีแอบชะงักหมายความว่ายังไงหรือว่าเขาดูออกด้วยเหรอ นักแสดงอย่างเราต้องใส่หลายบาทแสดงตัวละครที่แตกต่างกันไปแน่เคยคิดอยากแสดงเป็นตัวละครไหนไหมอี้เฉินเหยียนถามเสริมผมไม่เคยหยางอันอวีบีบมือตัวเองผมไม่ได้อยากเป็นคนอื่นผมก็คือผมข้ามเวลามาอยู่ในโลกที่แปลกใหม่เปลี่ยนร่างใหม่ถึงแม้จะใช้ชีวิต ในฐานะของเจ้าของร่างเดิมแต่เส้นทางในอนาคตของเขานั้นแตกต่างกับเจ้าของเดิมวิธีการปฏิบัติตัวต่อโลกภายนอกและทำให้คนค่อยๆรู้จักหยางอันอวี ในรูปแบบใหม่แต่ว่าหยางอันอวีเปลี่ยนหัวข้อสนทนา ผมอยากช่วยให้บรรดาตัวละครประสบความสำเร็จในเรื่องราวของพวกเขาให้คนได้เห็นพวกเขาเป็นประจักษ์ญาณในความสุขทุกข์ของพวกเขาและได้รู้ว่าชีวิตมีทั้งทุกข์และสุขอี้เฉินเหยียยนพยักหน้าโดยพื้นฐานแล้วหยางอันอวีมีความตื่นตัวและความคิดของนักแสดงอยู่เพียงแต่ประสบการณ์ยังไม่เพียงพอเท่านั้นลืมตัวเองเมื่อนายเริ่มมีความสุขกับการถ่ายทำก็เท่ากับสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วอี้เฉินเหยียนพูดจริงจังฉากร้องไห้นั่นน่ารีบแสดงอีกรอบต่อหน้าฉันเลยหยางอันอ วีถึงกับทำอะไรไม่ถูกคือให้เขาร้องไห้ต่อหน้าอี้เฉินเฉียนหรือ35มันน่าอายจะตายไป คือผมไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมหยางอันอวีที่ยังอยู่ในชุดคลุมอาบน้ำถามกระอักกระอ่วนครึ่งชั่วโมงต่อมา ไม่ได้เอาใหม่จำไว้ว่าอารมณ์ต้องมาจากข้างในไม่ใช่ข้างนอก หยางอันอวีที่นอนอยู่บนเตียงขยี้ตาที่เริ่มแดงรู้สึกว่าเงื่อนไขความต้องการของอี้เฉินเหยียนสูงกว่าผู้กำกับสวีอีก ทั้งยังเคร่งครัดมากกว่าด้วยฉากร้องไห้นี้เดิมที่เป็นฉากที่อาเคนนอนขดอยู่ที่พื้นแต่วันนี้แค่เป็นการฝึกอารมณ์และหยางอันอวีเองก็อาบน้ำแล้วอี้เฉินเหยียนจึงให้หยางอันอวีแสดงบนที่นอนแทนจำไว้ว่าตอนนี้นายคืออาเคนอี้เฉินเหยียยนย้ำอาเคนไม่ได้มองโลกในแง่ดีและใจกว้างอย่างหยางอันอวีเขามีจุดอ่อนมีด้านที่อ่อนแอของตัวเอง ว่ากันตามตรงแล้วในฐานะที่เป็นมือใหม่หยางอันอวีรู้สึก ซาบซึ้งในคำแนะนำของอี้เฉินเหยียนมาก แต่ในอารมณ์และฉากแบบนี้พวกเขาอยู่ในห้องกัน2 ต่อ 2ไม่รู้สึกแปลกๆบ้างเลยเหรอ แต่พอคิดว่าเขาเองก็เป็นนักแสดงบางทีในอนาคตอาจจะมีฉากจูบหรือฉากบนเตียงที่น่าอับอายและกระอักกระอ่วนมากกว่านี้ก็ได้จะต้องปล่อยวางและกำจัดมันให้ได้ รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ต้องคิดถึงเรื่องอะไร แววตาของอี้เฉินเหยียนเครียดขรึมยามที่เอ่ยถามหยางอันอวีกระพริบตาปริบแบบงงๆคิดถึงฉัน คนฟังอึ้งไปแต่ไม่นานก็รวบรวมสมาธิบอกตัวเองว่าจะคิดฟุ้งซ่านไม่ได้ในตอนนี้เขาคืออาเคนที่อยู่ท่ามกลางความเจ็บปวดทรมานในหัวเต็มไปด้วยหยวน จือหมิงผู้เป็นพี่ชาย เข้าใจไหม อี้เฉินเหยียนถามซ้ำเมื่อเห็นหยางอันอวีใจลอยหยางอันอวีพยักหน้าแล้วเสียงครวญครางกับเสียงร้องไห้ก็ดังขึ้นอาฮือฮือฮืออาอื้อ หน้าประตูถังกัวที่กินข้าวเสร็จกลับมาถึงพอดีถึงกับทำอะไรไม่ถูกเมื่อได้ยินเสียงที่ดังมาจากข้างในนะนี่มันเสียงหอบหายใจของคุณชายหรือยังไง ถ้ารู้แต่แรกคงไม่รีบกลับมาแบบนี้หรอก ผ่านไปครู่ใหญ่เห็นว่าเวลาพอสมควรแล้ว อี้เฉินเหยียนไม่อยากจะรบกวนเวลาพักผ่อนของหยางอันอวี จึงกลับไปพร้อมกับลีเย่หลังจากอี้เฉินเหยียนไปแล้ว หยางอันอวีดูโล่งใจอย่างเห็นได้ชัดแต่ในใจยังรู้สึกดีใจนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่พวกเขาเจอกันครั้งแรก ตอนนี้ขยับเข้าใกล้กันมากขึ้นแล้ว เขากับอี้เฉินเหยียนน่าจะถือว่าเป็นเพื่อนกันได้ถึงกัวเห็นเจ้านายของตนยิ้มเจือนแบบนั้นที่ตอนแรกคิดจะโทรไปรายงานสถานการณ์กับหยางเจเวียก็ได้แต่ถอนหายใจอย่างจนปัญญาแล้ววางโทรศัพท์ลงในเมื่อคุณชายยังเพ้อฝันถึง คุณอี้ยังคงไม่ล้มเลิกความตั้งใจในความรักตนควรช่วยเหลือถึงจะถูกประธานอย่างต้านไม่อยู่หรอก 4 ทุ่มครึ่งโรงแรมที่อี้เฉินเหยียนพักอยู่หลังจากอี้เฉินเหยียน หาบน้ำออกมาลี่เย่ก็ดูนาฬิกาแล้วเอ่ยหยอกพร้อมรอยยิ้ม เฉินเหยียนวันนี้ใช้เวลานานกว่าปกตินะเป็นเพราะร่างกายมีปฏิกิริยาอะไรตอนต่อบทกับคุณชายอย่างหรือเปล่า อี้เฉินเหยียนจ้องเจ้าของคำถามมาเขม็งลี่เย่หัวเราะหลายวันมานี้ราชาแห่งวงการภาพยนตร์กำลังหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง ดูเหมือนจะอาศัยตัวตนของรุ่นพี่ในวงการแอบกินเต้าหู้คุณชายหยาง นายกำลังปิดบังฉันอยู่ นายใช้ไอดีเวยปอกดติดตามเขาด้วยใช่ไหมล่ะ อี้เฉินเหยียนยังคงไม่ตอบ แต่รีบเดินเข้าไปอีกห้องหนึ่งแทน ลี่เย่ยิ้มกว้างขึ้นเขาดีใจดูท่าว่าอาการตายด้านของราชาแห่งวงการภาพยนตร์จะดีขึ้นแล้วจริงๆ